ลึกลงอีก กายในกาย คือความรู้สึกทางกายหลายหลายคน มีความสนใจนะที่ เมื่อกี้เนี่ยเจาะลึกลงไปเรื่องของกายในกายหรือว่าตัวเป็นตัวกรรมฐาน แล้วทำความรู้สึกทางกาย แล้วทำไปทำไม นะหลายคนก็อยากว่าโอ้รู้สึกทางกายก็รู้สึกดีเนี่ยมันก็รู้สึกอยู่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ คราวนี้เนี่ย การรู้สึกทางกายเนี่ยมันจะเป็น จุดสังเกตนะแล้วมันเป็นเพียงจุดสังเกตนะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องให้มันรู้สึกตลอด เอ่อ มันเป็นอุบายที่จะทำให้จิตมันทิ้งความคิด นะจิตมันจะทิ้งความคิดมาจิตมันจะไอไอไอ เขาเรียกจิตหรือมโนวิญญาณเนี่ยมันจะไปอยู่สี่ที่ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร แล้วคราวนี้ที่เราเอามาอยู่ที่กายเนี่ยคือรูปนะรูปที่ว่าเราว่ามันมีไอ้ อะไรนะดินน้ำไฟลมอ่ะอ่านี่มีดินน้ำไฟลมใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเข้าไปดู อี พี ที่แล้วถ้าใครยังยังไม่เข้าใจอ่าหรือว่ามันอยู่ในเอ่ออินทรีย์อ่าไม่ว่าจะเอ่อไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยอ่ามันมีอินทรีย์เนี่ยแล้วเราเอาความรู้สึกทางกายมาไว้ตรงเนี้ย มันเป็นเพียงเพียงอุบายนะเป็น ถ้าหากว่าเป็นภาษาสมัยใหม่ก็ว่าไอ้ <laughs> to sleep อ่ะ ก็เรียกว่าไอ้ไอ้ไอ้ช่องช่อง เอ่อ ช่องของไอ้ควอนตัมอ่ะใครใครไปศึกษาควอนตัมมันจะมีช่องสังเกตนะถ้าเราไม่สังเกตมันก็จะเป็นคลื่นนะถ้าเราสังเกตมันจะเป็นอนุภาคอย่างเงี้ยใครได้ไป ถ้าใครเข้าใจควอนตัมแล้วก็จะเข้าใจจะเห็นในสิ่งนี้นะอันนี้เอ่อเขาสามารถพิสูจน์ได้ในในเชิงวิทยาศาสตร์นะไอ้เป็นอุบายในการทิ้งเนี่ยนะถ้าเราไม่เห็นมัน นะมันจะเป็นคลื่นมันก็จะเป็นคลื่นมันจะเป็นสัญญากรรมทั่วไปแต่เมื่อเราเห็นมันเมื่อไหร่มันจะเกิดมันเป็นความคิดมันเป็นสังขารทันที อันเนี้ย ถ้าใคร สนใจก็ไปดูในคุณสมบัติควอนตัมแล้วก็เทียบกับไอ้มโนตยิทธิเอานะ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเพียงว่า ลึกลงไปเนี่ยเราทำมันไปทำไมเนี่ยเราทำความรู้สึกทางกายหรือว่าทำรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งไปเนี่ยเราทำไปทำไมนะ ทำทำไปเพื่อจะให้จิตมันมีนิสัยในการทิ้งทิ้งความคิดเพราะมันจะอยู่ไอ้ความคิดของเรามันจะอยู่ไอ้มันรูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหม ไอ้ตัววิญญาณนี่คือตัวที่ไปอยู่ หรือว่าตัวที่ไปสถิตที่ไปทำให้เกิดการรับรู้ แล้วคราวนี้เนี่ยไอ้เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยอันนี้มันพวกเดียวกัน มันเป็นพวกเดียวกันมันเป็นนาม ไอ้ตัวที่มันจะเป็นที่มันไม่ปรุงเลยเนี่ยที่มันไม่เป็นจิตที่มันไม่ปรุงเลยคือเย็นก็เย็นร้อนก็ร้อน แข็งก็แข็งไอ้อุ่นก็อุ่นเนี่ยถ้า ถ้าแข็งหรือว่าไอ้สัมผัสก็สัมผัสอะไรเนี้ยอันนี้มันเป็นคุณสมบัติของดินน้ำไฟลม นะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเรายังไม่ละเอียดเราใช้แค่ดินน้ำไฟลมก่อนถ้าใครทำละเอียดขึ้นไปก็จะทำแบบตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นรูปรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรเงี้ยแล้วก็ทำลงลึกลงไปได้นะถ้าหากว่าทำไปใครสนใจก็ไปฟัง อี พี ที่แล้วนะว่ามันทำงานยังไงคราวนี้จะมาเน้นลงไปเฉพาะว่า แล้วเราทำไปทำไมนะเราทำไปเพื่อมันเป็นจุดสังเกตนะ เพราะมันมีความเร็วของมันมากจุดสังเกตเนี่ยมันมันมันคือจิตมันเร็วมากสิ่งที่เร็วเท่ากับจิตเนี่ย ก็คือจิตเท่านั้นที่จะมีความเร็วและไปเห็นทันจิตได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกให้จิตเนี่ยมันทิ้งมาเมื่อไหร่ที่มันทิ้งมาเองอ่ะ เมื่อไหร่ที่มันทิ้งมาเอง ถ้ามันทิ้งมาเองอ่ะมันมีอยู่สามขั้นก็มีวิชาหนึ่งคือบุเบนุวาสานุติญาณ อ่าอันที่สองคือจุตูปปาตญาณอันที่สามคือเอ่ออาสวัคยญาณอันนี้คือตัวสามอย่างที่เราจะสังเกตเห็นนะ ได้จาก การเห็นแจ้ง หรือวิปัสสนา ทำอันนี้ไปเพื่อเป็นวิปัสสนาก็คือการทำวิปัสสนานะอันนี้คือตัวที่เจาะลึกกายลงไปเจาะลึกกายเนี่ยเพื่อจะให้รู้ว่าการทำวิปัสสนาทำทำอย่างนี้ อันนี้คือธรรมะจากการปฏิบัตินะซึ่งเอาทั้งทฤษฎีทั้งไอ้พวกที่พากันแปลจาก YouTube แปลจากไอ้ไอ้พระไตรปิฎกต่างๆมาทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะอันนี้คือประสบการณ์ประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติ อ่าซึ่งหลายคนอาจจะ อ่านจากทฤษฎีแล้วไปคิด ผู้ที่ ยังไม่เคยปฏิบัติเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ค่อนข้างจะจะยากหน่อยเนื่องจากว่ามันลึกลงไปอีกไงไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยแค่ เจาะลึก แล้วก็ลึกลงไปอีกเนี่ยอีกขั้นหนึ่งแค่นั้นเองนะเนี่ยมันยังไม่ถึงอีกลึกลงไปอีกนะมันจะมีลึกอีกนะในในจิตของเราที่จะเห็นนะอ่าเดี๋ยวจะลงต่อไปข้างหน้าว่ามันทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ย ยังยังมองว่าเออเราไปทำเราก็รู้สึกตัวได้ดีอยู่นะ พอตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกตัวรู้รู้ได้ดีซึ่งอันนี้มันเป็น ถ้าเป็นภาษาเอ่อ สมัยของพระพุทธเจ้าเรียกว่าการตื่น อันเนี้ยที่จิตไปเห็นจิตเนี่ย ไอ้ที่เรียกว่าไอ้ ไอ้สติสเตออะไรพวกนี้ไอ้มันมารวมกันอันนี้เรียกว่าการตื่น เนี่ยเมื่อคุณเห็น วิชาสามคือวิชาหนึ่ง วิชาสองวิชาสามแล้วคุณเห็นเกิดดับแล้วเนี่ย จิตมันจะตื่น แล้วคือการตื่นก็คือการที่ชื่อมันชื่อว่าเห็นแจ้งนี่แหละ เห็นแจ้งเนี่ยคือมีการตื่นนานเนี่ยคือเห็นแจ้งนี่คือเป็นการตื่นถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่ไอ้เจ้าเนี้ยเรียกการตื่นนะ คราวนี้ อาการ อาการของมันเนี่ย ถ้าหากว่าเรา ตื่นแรกๆเนี่ยอาจจะตกใจอยู่นึกว่าจิตมันเป็นอะไร นึกว่ามันมันมีอะไรบางคนก็ตกใจนึกว่าบางคนก็ เอ่อ เพ้อไปว่าตัวเองบรรลุธรรมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรก็ว่าไปเพราะว่ามันตกไปมันเป็นประสบการณ์ใหม่ ประสบการณ์ใหม่ของของจิต ที่มันไปเห็นวิชาหนึ่งก็คือเห็นความคิด ที่มันเกิดขึ้น ในขณะที่มันเกิดแล้วนะเราไปเห็นที่หลังนะเราเห็นที่หลัง จากนั้นก็เขาเรียกว่าบุพเพนุวาสานุติญาณคือก่อนที่มันคือจิตเนี่ยมันจะทิ้งความคิดมาพอมันทิ้งมาปุ๊บเนี่ยไอเราเนี่ยจะสังเกตเห็น ไอเมื่อใครที่ ใครที่ทำไอ จุดสังเกตคือตัวนี้ได้คือทำความรู้สึกทางกายได้เนี่ยอพอทำความรู้สึกทางกายเราเนี่ยมีหน้าที่ทำความรู้สึกทางกายไปเรื่อยๆมันจะทิ้งมันจะทิ้งมันจะไปมันอะไรก็แล้วแต่เราก็มาทำความรู้สึกทางกายของเราจะรู้สึกลมจะรู้สึกไอ้ไอ้ด้วยไอ้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ดีหรืออายตนะก็แล้วแต่ที่ใครทำหรือว่าบางคนก็ไปใช้ พุทโธพุทโธนั้นก็อันนั้นเป็นสัญญานะเป็นพวกเดียวกันถ้าใครทำระดับพุทโธได้แล้วเห็นได้นี่ก็คือถือว่าเก่งมากนะเพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นมันเป็นสัญญามันเป็นพวกเดียวกันมันมีเวทนาสัญญาสังขารนะไอตัวที่เป็นพุทโธพุทโธนี่ที่การท่องเนี่ยมันเป็นสัญญานั้นอันนั้นใครไทยทำได้ก็เก่งมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นสำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่ผู้ที่มีฌานไอ้พวกไอ้ทำพุทโธพุทโธอะไรพวกนั้นอ่ะเออ คราวนี้เนี่ย จิตพวกนี้เนี่ย มันจะ ถ้ามันถ้าเราไอ้ ถ้าเราไปเจตนาทิ้งมันมาคือทิ้งมันมานี่เราเจตนาทิ้งคือเรามาอยู่กับกรรมฐานเรามาอยู่ที่เราทำเองเรารู้สึกเองเรารู้สึกดินน้ำไฟลมเองรู้สึกว่ามันแข็งมันอ่อนหรือเวลาเดินจงกรมเรารู้สึกเอง แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันทิ้งมาเอง จิตมันทิ้งมาเองเนี่ยเราถึงจะเห็นนะไอ้ที่เรามาเราไอ้ที่เราเจตนาทิ้งเองเอามาเราก็จะรู้จากเย็นร้อนอ่อนแข็งเราจะเห็นแต่เย็นร้อนอ่อนแข็งเย็นร้อนอ่อนแข็ง เย็นร้อนอ่อนแข็งหรือว่าเห็นตามรูปเวทนารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรก็ได้เราจะเห็นเราจะเห็นทั้งนั้นเพราะว่าจิตของเราเป็นคน เอ่อเราเนี่ยเป็นคนเจตนาที่จะทำเอง นะเราจะไม่เห็น เราจะไม่เห็นไอ้ วิชาหนึ่งสองสามจนกว่ามันจะทิ้งมาเอง หลายคนอาจจะมีอุปนิสัยที่สามารถทำได้สามารถทำเดินจงกรมไปแล้วก็เห็นได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าจิตของคุณ มีวสี คือมันมีนิสัยมาก่อนคือวาสะมาก่อนนะนิสัยตัวนี้มันมันเกิดขึ้นมาก่อน จิตมันอยู่ในจิตของคุณอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปฝึกกันนี้ก่อนนะไปฝึกให้เป็นจุดสังเกตเนี่ยคือทำความรู้สึกทางกาย แต่ว่าอย่าไปยึดถือมั่นถือมั่นว่ามันจะต้องรู้สึกตลอดเวลา แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่ามันตั้งมั่นนั่นคือจิตมันมีความหนาแน่นขึ้นก็เรียกว่า ธีรสัญญาคือมันเป็น เอ่อที่ต้องเอาบาลีมากำกับด้วยนี่พวกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุด concept นะหลายคนอาจจะฟังรู้จักบาลีบางคนไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรก็คือมันจะเป็นความจำที่มันหนาแน่นขึ้น มันจะเห็นปุ๊บมันจะรู้เลยว่าโอ้อันนี้คืออันนี้คือกรรมฐาน อันนี้ไม่ใช่กรรมฐานนะกรรมฐานที่ดีเนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้วว่ากรรมฐานที่ดี เอ่อเมื่อเราทำหลับตามันก็ระลึกได้ ลืมตาก็ระลึกได้อ่า ระลึกเนี่ยไม่ใช่คิดนะระลึกเนี่ยคือเห็นสมมติว่าเราทำความรู้สึกทางกายเอ่อเอาดูลมหายใจท้องพองยุบแล้วกันเอาท้องพองยุบง่ายๆท้องพองยุบเห็นท้องพองยุบเนี่ยถ้าหลับตายังรู้สึกว่าท้องพองยุบอยู่ลืมตามาก็รู้สึกว่าท้องพองยุบอยู่อันเนี้ย อันนี้คือคือกรรมฐานที่ดี เมื่อหลับตาหรือลืมตาเนี่ยหลับตาหรือลืมตาขึ้นมาคุณก็สามารถเห็นได้แต่ว่าถ้าคุณหลับตาไปแล้วเห็นแสงไอ้พวกที่ไอ้ไปทำฌานกรรมฐานแบบ แบบฌานอ่ะ ก็จะเห็นสีแสงอะไรต่างๆแต่เมื่อคุณลืมตามาแล้วสีแสงนั้นจะหายไปอันนี้กรรมฐานที่ ยังไม่ดีพอ เพราะว่าลืมตาขึ้นมาแล้วมันหายแสดงว่าไม่ใช่กรรมฐานที่ดีเพราะว่า มันเห็นได้เฉพาะในตอนที่เราหลับตาคือมันอยู่ในความคิดตอนนั้นมันเป็นมันเป็นเพียงนามไม่ใช่เป็นเป็นรูปที่เราสามารถจะเห็นได้นี่คือประสบการณ์ ที่เอามาเล่าบอกว่าอยากจะให้กรรมฐานที่คุณใช้เนี่ย ใช้ความรู้สึกทางกายอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นท้องพองยุบจะเป็นกรรมฐานชนิดไหนก็แล้วแต่ละ ในสี่สิบกรรมฐานนะเอามาทำดูถ้าอันไหน ที่มันเป็น กรรมฐานได้ดีเนี่ยคุณจะต้อง ระลึกได้ทั้ง ทั้งไอไอตัวที่หลับตาและตัวลืมตาหลายคนไปทำกสิณกสิณไฟอย่างเงี้ยมันจะต้องจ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 ้องมองจนเกิดความจำตัวนั้นได้แล้วพอลืมพอหลับตาปุ๊บมันก็จะอยู่ในนั้นแล้วก็ไปทำจ้องมันอยู่ในนั้นพอลืมตามามันจะหายไปครับเนี่ยเนี่ยอันนี้คือกรรมฐานที่ยังไม่ดีพอแต่ว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ ชอบกสิณ <laughs> หมายความว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อก็เรียกว่าจริตอย่างนั้นนะ คราวนี้เนี่ย ทำอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ จิตมันมีนิสัยในการทิ้งเราต้องทำไป นานขนาดไหนก็ทำต้องทำไปเรื่อยๆจนเห็น จนเห็นแจ้ง ถึงจะเรียกว่าวิปัสสนา นะถึงจะเป็นวิปัสสนานะเห็นแจ้งเนี่ยคือคุณเห็นเห็นอะไรเห็นความจริง ความจริงคืออะไรก็ความจริงกลับไปที่โน่นเลยไอ้เจาะลึกเวทนา อนิจจังทุกขังอนัตตาจิตของคุณต้องไปเห็นว่าเอออันนี้มัน เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่นี่ก็ดับไป มันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยง จิตของคุณเนี่ยจะไป จะไปเห็นเอง ด้วยการที่มันทิ้งมาปุ๊บมันเห็นมันเห็นความคิดของเราทิ้งทิ้งปุ๊บแล้วมันก็จะโอ้อันนี้มันเกิดขึ้นมามันก็ดับไปนี่หว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเนี่ยอันนี้อันนี้คือจิตของมันไปสัมผัสเอง อย่างนี้นะมันถึงจะทำให้ไอตัวที่เราทำมา ได้ผล ถึงขั้นวิปัสสนาอันนี้ถึงขั้นวิปัสสนานะยังไม่ถึงขั้นเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือตัวสุดท้ายของมันจะต้องไปสู่เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติหรือว่าสภาวะนิพพาน อันนี้คือลึกลงไปอีกหน่อย <laughs> ลงมาอีกหน่อยนึงเพื่อจะทำความเข้าใจสำหรับผู้กำลังตามอยู่ว่าเอ้าแล้วยังไงมันต่อไปยังไงนะ ซึ่งต่อไปเนี่ยก็คือบอกว่าเอ้า แล้วมันอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกขังมันก็คือมันทนอยู่ไม่ได้ คือจิตไปเห็นว่าเออมันเกิดขึ้นมาแล้วมันมันก็ทนอยู่ไม่ได้นะมันมารวมกันอาจจะเป็นรวมกันเอ่อเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคนเป็นรูปเป็นมัดคามาทำมันก็เห็นแล้วก็ทิ้งไปอย่างเช่นมันไปเห็นคนตายเอ่อเห็นคนเพื่อนเราตายพ่อแม่เราตายแล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็ตายแล้วมันจะเห็นในจิตของมันจิตมันจะไอ้คิดเรื่องนี้แล้วก็มันจะเห็นของมัน จิตเท่านั้นที่จะไปเห็นทันมันเรื่องนี้ถึงจะเห็นแจ้งนะไม่ใช่คุณคิดเอานะ <laughs> ไม่ใช่ความคิดนะมันเป็นการเห็นแจ้งจากจิตที่มันคิดนั่นแหละเดี๋ยวเราเห็น เราเนี่ยไปเห็นมัน จากการที่เราใช้จุดสังเกตหรือว่าไอ้ to sleep ของอ่าวิธีการของไอ้ไอ้ตัวควอนตัมเนี่ยแหละที่เขาพิสูจน์ควอนตัมเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการเดียวกันนะเขาใช้วิธีการพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้วิธีการเหมือนกับทางวิทยาศาสตร์คือทำให้จิตเป็นจุดสังเกตนะถ้าจุดสังเกตแล้วคุณจะเห็นสิ่งนี้อันนี้คืออ่าความหมายแล้วเห็นแล้ว มันเป็นยังไง พอมันทิ้งมา อ่า อ่าอันนี้จะกลับไอ้ข้ามไปสู่ข้ามไปสู่ไอ้ช็อตต่อไปคือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินะ คือเมื่อจิตมันมีนิสัยทิ้งมีนิสัยทิ้งมีนิสัยทิ้งทิ้งมาแล้วมันก็มันจะกลับไปเหมือนเดิมเพราะว่ามันมันจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาไอ้ตรงที่กลับไปกลับมาเนี่ยแหละเขาเรียกว่าสัมมา คือไม่ไม่สุดไปข้างใดข้างหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าไอ้นักข้างในธรรมจักรมาสูตรก็เรียกว่าอัฏฐกิลมัฏฐานุโยโกกับอ่ากามะกามกิลหานุโยโกคือมันไม่ส่วนสุดทั้งสองข้างคือมันจะกลับไปกลับมาอย่างนี้นี่คือตัวนี้ที่เรียกว่าสัมมาสัมมาหรือว่า ปฏิปทาไอ้มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางคือไม่สุดไปทั้งสองข้างไม่เพ่ง ไปเป็นฤาษีไปเป็นไอ้ฌานไม่ไอ้ ไอ้กามไม่ชุ่มด้วยกามเหมือนกับฆราวาสเหมือนกับคนทั่วไปนะอันนี้อันนี้คือความหมายของไอ้ ธรรมจักรวัฏสูตรนะที่อยู่ข้างในซึ่งจะ เดี๋ยวจะทำต่อไปในใน อี พี ต่อไปให้ว่าอ่ามันลึกลงไปอีกเลยมันจะเป็นยังไงอ่าเป้าหมายของมันก็คืออ่าเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติคือมันต้องทิ้งด้วย จิตของมันเองคือตัวของมันเองทิ้งหรือว่าด้วยปัญญาที่เราไปเห็นมันทันเมื่อเห็นทันแล้วมันจะทิ้งของมันด้วยหนึ่งขณะจิตนะอันนี้ รอฟังต่อไป